สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel พลอยณัฐ นะคะ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะคะ Live อี พี หนึ่งเนี่ย จะเป็นรีวิวผ้าปิดตาเจลมินิโซนะคะ วันนี้ค่ะ รีวิวหวี Tangle Teezer นะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยพลอยเนี่ย จะไว้ผมยาวค่ะ ก็เลยตามหาหวีที่แบบว่าเออใช้ตอนสระผมหรือว่าสางผมนะคะ ก็เจอหวี Tangle Teezer แต่ว่ารีวิวตอนนั้นน้อยมากเลยนะคะ ตอนนี้มีก็ หลายแบบอยู่ก็จะมารีวิวนะคะ เผื่อเพื่อนคนไหนสนใจเนี่ย จะได้เออไปซื้อตามได้ว่าเออแบบนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ ติดตามชมค่ะ ก็หวีอันแรกนะคะ เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Original ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะ เป็นหวีที่แบบว่ามีมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ เขาออกรุ่นแรกมาเนี่ย ก็มีหลายสีอยู่นะคะ อันนี้เป็นสีส้มเหลืองนะคะ ได้มาจากเอ่อ Tangle Teezer Thailand นะคะ ก็หวีมันก็จะเป็นซี่สลับกันนะคะ ก็จะไม่พันกันเลย ก็คือ เวลาเราหวีไปเนี่ย ต่อให้ผมพันกันแค่ไหนนะคะ เขาก็จะ สามารถผ่านได้ <laughs> ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ อันเนี้ยด้ามน่ะ มันจะเล็ก แล้วก็แข็ง แข็งนิดนึง แข็งกว่าตัวนี้นะคะ Ultimate เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะหวีตรงที่โคนผมได้ดีกว่านะคะ ก็คือถ้ามาหวีปลายผมอะ ด้ามตรงเนี้ย เขาจะสั้นเกินกว่าที่จะมาหวี หวีที่ปลายได้ ก็คือเวลาหวีเนี่ย มันก็จะไม่ถึงอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมาะสำหรับหวีที่ ศีรษะค่ะ แล้วก็ใช้หวีตอนเปียกได้ไม่มีปัญหา ก็คือด้าม ก้านตรงเนี้ยมันจะไม่โยเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ก็มาอันที่สองนะคะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Aqua Splash นะคะ อันนี้พลอยเลือกเป็นสีฟ้าค่ะ เขาก็มีหลายสีอยู่นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้ตอนสระผมนะคะ ใช้กับ conditioner ค่ะ ซึ่งเราจะใช้อันเนี้ยหลังจากลง conditioner แล้วถูกับผมไปแล้ว มันจะช่วยให้ conditioner เนี่ย เขาเรียกว่าไง นั่นแหละ <laughs> เข้าไปทุกเส้นผมนะคะ ก็เข้ากับผมมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ ด้ามของเจ้า Aqua Splash เนี่ยจะแข็ง แข็งกว่าอันนี้หน่อยหนึ่ง ก็คืออันนี้มันจะนิ่มกว่า ซึ่งอันนี้จะแข็งกว่า ใช้ตอนผมเปียกดีมากนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือ เวลาเราเกลี่ย conditioner ไม่ทั่วเนี่ย conditioner เนี่ยมันจะมาอยู่ในนี้แทน ก็คือมาติดอยู่ในปลายก้านของมันตรงนี้นะคะ แต่ว่าถือว่าช่วยให้ผมเนี่ยเรียงเป็นเส้นตอนสระผมได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมที่มันจะขาดแล้วเนี่ยก็ขาดไปเลย <laughs> ก็คือออกหมดนะคะ ใช้ตั้งแต่โคนผมถึงปลายผมก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ก็ดีค่ะอันนี้ค่ะ มาหวีอันสุดท้ายนะคะ อันนี้รุ่น Ultimate นะคะ พลอยเลือกสีชมพู อันนี้ได้มาจาก Sephora นะคะ อันนี้ดีมากนะคะสำหรับผมยาว เพราะว่าสามารถเก็บปลายผมได้หมดนะคะ เพราะว่าด้ามตรงเนี้ยเขาจะยาวกว่าปกติ ยาวกว่า Original แล้วก็ Aqua Splash นะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือมันอ่อนมาก จะใช้กับผมที่เปียกไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสางผมแบบแรงมากประมาณนี้ <laughs> มันก็จะทำให้ข้างๆเนี่ยโยออกมาได้ ก็คือเอ็นออกมาข้างๆได้นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่า เออสามารถจัดแต่งทรงผมได้ดีมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะก็อย่างแรกนะคะ เราจัดหวีขึ้นไปประมาณนี้นะคะ คือแบบได้หลายทรงมาก เรามัดยางเนี่ย เสร็จแล้วเราจับเป็นช่อนะคะ จะเพิ่มวอลลุ่ม ก็คือ ดันขึ้นมาประมาณนี้ได้ ซึ่งข้างนอกเนี่ย พอมันเป็นก้อนๆแล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะ ข้างนอกเราก็จะ หวีให้มันตรงๆ ซึ่งมันจะทำให้ผมเนี่ยดูมีน้ำหนักขึ้นมากนะคะ หรือว่าเราจะเอาตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้ ก็คือจับเป็นช่อนะคะ แล้วก็ หวี ขึ้นมา ทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มัด มันก็จะทำให้ผมมีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ หวีทั้งสามอันก็มือใหม่หัดรีวิวนะคะ ก็ถ้าจะให้แนะนำนะคะสำหรับคนที่ผมยาวแล้วอยากซื้อแค่อันเดียวนะคะ ก็แนะนำเป็น Ultimate ค่ะ เพราะว่า ใช้ได้ครบเกือบทุกฟังก์ชันนะคะ ก็ก็เรียกได้ว่าใช้ได้หมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่า แต่ว่า ก็มีบางจุดที่แบบว่า เอ่อ เอ็นออกมา ตรงปลายด้ามเอ็นออกมาบ้าง หรือว่าใช้ตอนกับผมเปียกไม่ค่อยดีนักนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้เหมาะสำหรับผมยาวมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ผมสั้นเนี่ย ก็แนะนำเป็น Original นะคะ ถือว่า ดีมากสมคำล่ำลือ สมควรไปซื้อ <laughs> สำหรับคนที่ต้องการนะคะ ก็คือแบบว่าเนี่ยใช้กับ ได้ได้หมดใช้ได้หมดนะคะ ส่วนอันนี้ Aqua Splash นะคะ ก็สำหรับคนที่ เออเวลาสระผมเนี่ย ยุ่งเหยิงจริงๆก็ซื้อมาใช้ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือ Ultimate ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ขอบคุณมากถ้ามีอะไรสามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่า เอ่อ direct อะไรมาได้หมดนะคะ ก็ยินดีรับคำ ติชมทุกอย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ